สิ่งที่เรียกว่ามีที่เป็น เราก็ ควรที่จะ รู้และเข้าใจสิ่งนั้น สิ่งที่เรารู้และเข้าใจสิ่งนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ อยากจะบอกว่าตรงนี้แหละ เราสมควรที่จะมาเรียนรู้ สิ่งที่มีที่เป็นเนี่ย เรา ไม่ไปมีเราไม่ไปเป็นในนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ตัวตนของเราตั้งแต่ต้น แต่เราเข้าใจว่ามีแต่เราเข้าใจว่าเป็น เมื่อเราเข้าใจว่ามีเราเข้าใจว่าเป็น เราก็คือหลง เมื่อหลงมันก็จะหนัก เมื่อหนักและเราก็จะเป็นทุกข์ ฉะนั้น เรา ต้องเข้าใจว่า สิ่งที่ควร ทำความ รู้ที่ถูกต้องมีความเห็นที่เรียกว่าทิฏฐิ ความเห็น ตรงนี้จะต้องเป็นความเห็นที่ถูกต้องเป็นปัญญา และปัญญาตรงนี้ คือปัญญาที่จะ ถอดถอนตัว ตนที่จะไปมีไปเป็นในนั้น ฉะนั้นการที่จะถอดถอนตัวที่จะไปมีไปเป็นในนั้นน่ะ เราจะทำยังไง ก็ถอดถอนได้ด้วยการมีมุมมองว่า สรรพสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกเนี่ย มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ ของเรา ร่างกาย ที่เรียกว่ารูปนะ รูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา สรรพสิ่งต่างๆในโลกเนี่ย มันไม่มีตัวตนที่จะไปมีไปเป็นในนั้น เมื่อเราเข้าใจอย่างเนี้ยเราก็จะเห็นว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างอ่ะ มันมีลักษณะ เป็นแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเท่านั้นนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อันใดอันหนึ่งก็ได้ ก็ใช้ตรงเนี้ยไปอย่างรู้ว่า มีลักษณะอยู่สองอย่างก็คือ อันใดอันหนึ่งก็ตามสิ่งใดก็หนึ่งก็ตามวัตถุใดวัตถุหนึ่งก็ตาม อัน อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามตรงเนี้ย มันมีลักษณะอยู่ที่เป็นสมุทัยธรรมและก็นิโรธธรรม คือ ผุดขึ้น ก็หายไปเท่านั้นผุดขึ้นเท่าไหร่ก็หายไปเท่านั้น การที่มีลักษณะผุดขึ้นและหายไปเท่านั้นเนี่ย ยังเสี่ยงอ่ะที่มันผุดขึ้นเนี่ย ที่มันขยับปากอยู่เนี่ย มันผุดขึ้น แต่พอหยุดขยับปากมันก็หายไป แม้แต่ มโนภาพที่เราสร้างขึ้นมา อย่างนึกถึงแม่ ภาพแม่มาปุ๊บแต่มันก็หายไปต่อหน้าต่อตาแหละ แม้แต่การคิดที่มันผุดขึ้นมา มันคิดปั๊บ มันก็หายไป ฉะนั้น อาการที่เราไปรู้ก็เหมือนกันที่เรา เข้าใจว่าเรารู้ แต่อาการถ้ารู้นั้นเมื่อเรารู้แล้วมันก็หายไป ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มีที่เป็นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ไป บอกว่ามันเป็นเรา มันเป็นตัวตนของเราได้เลย การที่มาเห็นอย่างเนี้ยเป็นการทำความเห็นที่ถูกต้อง การที่คนเราได้มาทำความเห็นให้ถูกต้องตรงเนี้ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ เรานั้นเข้าใจความจริง ที่ว่า เรานั้น คือใครกันแน่ เราคือใคร ตอบเลยว่าเราคือธรรมชาติ ที่เรียกว่าจิตเดิมแท้ ซึ่งเราไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้เป็นอะไร คือสภาวะที่ เป็นประภัสสรแต่ หลง เพราะอุปกิเลสที่จรมาอุปกิเลสก็คือ การ โลภว่า ไอ้การยึดถือว่าไอ้ร่างกายเนี่ยเป็นตัวตนของเราเนี่ยการ สิ่งต่างๆที่เรียกว่าการยึดนี่แหละที่เรียกว่าตัณหา ตัณหามันมีซ้ำอะ ตัณหาเรียกว่าเสียง เสียงก็เป็นเสียงเรา สิ่งที่น่าใคร่มีทั้งหมด5อย่างคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นั่นแหละรูปก็เป็นรูปของเราเสียงก็เป็นเสียงของเรากลิ่นก็เป็นกลิ่นของเรา รสก็เป็นรสของเราสัมผัสก็เป็นสัมผัสของเรา นั่นแหละที่นี่เรียกว่ากามก็หลงยึด การที่เราหลงยึดตรงเนี้ย เพราะว่าเมื่อเราหลงแล้วเนี่ยใครๆจะมาแย่งของเราไม่ได้นะ เพราะว่าพอแย่งมาปั๊บโทสะก็เอ้ยมึงแย่งกูนั่นแหละโทสะก็จะเกิด เมื่อโทสะเกิดแล้วก็กระบวนการในการที่เรียกว่าหลงก็จะตามมาเลย นะ หลงว่า ยังไงเราก็จะต้องเอามาให้ได้ เมื่อคนแย่งไปโกรธและไม่พอใจก็หลง ฉะนั้นเมื่อกระบวนการ ยึดมาก็ดีกระบวนการที่ใครมาแย่งไปก็ดีกระบวนการที่ เรียกว่าหลง ว่าเป็นสิ่งที่ว่าสิ่งนี้มันเป็นของเราจริงๆก็ดี ซึ่ง กระบวนการตรงนี้ มันคือกระบวนการที่เป็นอวิชชาทั้งนั้นแหละ เมื่อกระบวนการที่เป็นอวิชชาตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว เพราะว่าหลงทีไรหอบมาทีไรก็หนักทุกที ฉะนั้นเราจะทำสิ่งที่หนักให้เบาได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าไอ้สิ่งตรงเนี้ย รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสก็ดีตรงนี้มันไม่ใช่เรา <laughs> มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของของเรามันเป็นธรรมชาติ นั่นแหละเราเมื่อเราเห็นถูกต้องอย่างเงี้ยเราก็จะ เขาเรียกอะไรนะเริ่มที่จะ ไอ้ที่จะเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเป็นของเราเนี่ยเราก็จะกอบเข้ามาโกยเข้ามาเพื่อที่จะให้ มันเป็นของเราจริงๆแต่ เมื่อเราคิดว่าจะปล่อยนะว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย เราก็จะคลาย นั่นแหละการคลายนั่นแหละเราจะเห็นว่า เมื่อคลายเนี่ยเราก็จะเบา เราลองเล่น อะไรสักอย่างที่ว่าหมุนให้มันตึง นี่แหละพอเราปล่อยนะอย่างคนที่ ถ้าเป็นเด็กๆนะ ถ้าเกิดว่าลมแรงๆเราไปเล่น กลางสนามแล้วเราปล่อยว่าวเข้าไป และถ้าเกิดว่าเชือกมันตึงมากๆเลยเนี่ย เราก็จะเห็นว่าโอ้โห เราก็ต้องปล่อยเชือกให้ มัน ให้ว่าวตัวนั้นนะมันเบา แล้วตรงนั้นนะมันก็ว่าวมันก็จะไม่ขาด นี่แหละก็คือเราพอเราย่อนเชือก แล้วเราก็จะเห็นว่ามันเบา นั่นแหละการเบาตรงนั้นแหละมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้น มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันว่าสิ่งที่มีที่เป็นเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนี้เมื่อมันไม่ใช่ตัวตนของเราเพื่อเราเห็นจริงๆมันเห็นด้วยจิตจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะ ดีแล้ว อย่างๆก็ดีแล้ว ดีแล้ว ก็คือเราไปเห็นว่า เราปล่อยนะมันดีแล้ว <laughs> ปล่อยแล้วมันดีแล้ว ฉะนั้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อย เราก็จะอิสระทุกครั้งที่ปล่อย ก็เหมือนกับคนที่ แบก ของมาแบกฟืนมาเนี่ยพอเวลาถึงที่หมายแล้วปล่อยปุ๊บนั่นเบาทันทีเลยบานะ นั่นแหละปล่อย วิธีปล่อยด้วยนะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ ผมปล่อยไม่ได้อาจารย์หยิบหนังสือมาหนึ่งแล้วก็ทิ้งเลยตรงหน้าเนี่ยปล่อยเหมือนอย่างนี้แหละ ปล่อยเหมือนกับการทิ้งนั่นแหละ ไม่มองไม่แยแสแล้ว <laughs> ไม่มองไม่แยแสว่าว่าอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์ของเราทิ้งปึ๊กเลย ความคิดเนี่ยมันไม่ใช่เราทิ้งปึ๊กเลย คือไม่ได้ ไปแยแสกับความคิดไม่ไปแยแสกับอารมณ์ไม่ไปแยแสกับอาการที่รับรู้ไม่ไปแยแสกับความคิด ทิ้งปึ๊กเลยมันพูดขึ้นมาทิ้งพึกเลยทิ้งพึกเลย นั่นแหละ หัดอย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ยเราก็จะมองอะไรอย่างเป็นธรรมชาติมองอะไรอย่างเป็นธรรมดามันเกิดขึ้นมา ก็มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ตัวตนของเรามันพูดขึ้นมาเนี่ยมันก็หายไปพูดขึ้นมาแล้วหายไปเราไม่ไปมีไปเป็นในนั้นนั่นแหละเราก็จะอิสระ นั่นแหละหัดอย่างนี้แหละ เป็นสัมมาทิฏฐิ การที่ว่าที่จะ ปล่อยคลายปล่อยขายตรงนี้แหละ